นะครับจากเพจกรีนไลค์ฟาร์มลพบุรี เช้านี้ก็พามาเก็บผักกาดหอมอิตาลีส่งลูกค้านะครับ ตะวันยังไม่ขึ้นดีเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งผักนะครับที่ได้รับความนิยมอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ทางร้านมีเมล็ดพันธุ์จัดจำหน่าย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดด้วยละแต่พามาดูผักก่อนนะครับ อายุในการเก็บขายนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วันถึง หกสิบ วันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราพอใจไซส์ด้วยนะครับ อยากได้ไซส์ใหญ่ อยากได้น้ำหนักนะครับ ก็อาจจะต้องลากวันสักหน่อยหนึ่ง สี่สิบห้า วันขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้ลพบุรีอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาว ก็มันก็จะโตได้ดี แล้วก็ห่อค่อนข้างดีนะครับ สังเกตใบมันห่อนะครับ ด้านใน รสชาติก็กรอบฉ่ำน้ำนะครับ หวาน อารมณ์คล้ายๆกับกินกรีนคอสเลย แต่กรีนคอสจะแข็งกว่านะครับ ตัวนี้จะบางๆกว่ากรอบกว่า แล้วก็ฉ่ำน้ำรสชาติมันจะออกหวานกว่านะครับ กินกับเมี่ยงปลาเผาเมี่ยงปลาทูนะครับ ส้มตำน้ำพริกได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยได้รับความนิยมกับกลุ่มพนักงานออฟฟิศอยู่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผักที่อยากให้ลองปลูกติดไว้นะครับ เผื่อจะทำเงินได้เผื่อจะขายได้ดีนะครับ อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมพามาดูที่ผมเก็บจะส่งลูกค้านะครับ อันนี้เก็บไว้ โลกับ ขีดหกนะครับ พามาดูต้นกอมัน ดูก้านนะครับ ฉ่ำแน่นอนนะครับ ตัวนี้กรอบหวาน หนึ่งกอนะครับ กอที่สองนะครับ ลากติด สองกอนะครับ อยู่ในตะกร้าอีกสามกอนะครับ ห้าต้นได้โลขีดกว่านะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะเมล็ดกัน หลังจากที่ผมพาไปทำความรู้จักกับผักกาดหอมอิตาลีกันแล้วนะครับ ที่แปลง คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวิธีการเพาะเมล็ดผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ว่าผมใช้วิธีเพาะแบบไหนก็จะเอามาแนะนำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่เคยดูคลิปผมในการเพาะเมล็ดเปลือยของผักสลัดนะครับ ด้วยกล่องพลาสติกกับกระดาษทิชชู่อยู่แล้วก็ ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้วิธีเดียวกัน หรือใครที่เคยดูคลิปในการเพาะเมล็ดแคลมาแล้วก็ใช้วิธีเดียวกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ผมก็จะเอามาแนะนำสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับสักครู่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีกล่องพลาสติกนะครับ แบบนี้ ที่มีฝาปิดนะครับ จะใช้แบบทึบแสงก็ได้ จะใช้แบบใสก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้แบบทึบแสงก็จะดีกว่า เพราะจะทำให้ตัวต้นกับรากเนี่ยเดินได้ดีกว่า แล้วก็โตไวกว่านะครับ แต่ใช้แบบใสก็ได้นะครับ ก็ผลต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ไม่มากไม่มากมาจนเห็นผลอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะมีกระดาษทิชชู่นะครับ ใช้แค่สองแผ่นนะครับ จะใช้แบบม้วนจะใช้แบบแผ่นได้หมดนะครับ ไม่ไม่กำหนดว่าจะต้องเป็นแบบใดแบบหนึ่ง นะครับ ผมใช้สองแผ่นไม่หนามากนะครับ ครีมคีบเมล็ดนะครับ ใช้แค่ในการเกลี่ยเมล็ดเฉยๆ ฟอกกี้ฉีดน้ำนะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับ ไม่ต้องปรับ พี เอช อะไร น้ำสะอาดก็พอ วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็เปิดฝากล่องออก เสร็จแล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะครับ ใส่เข้าไป ผมใช้สองแผ่นนะครับ แล้วก็พับครึ่งอีกทีนึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟอกกี้ที่เราใส่น้ำเปล่าน้ำฉีดเข้าไปเลย ฉีดให้ชุ่มนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะไปเดี๋ยวเรามา ไล่น้ำทิ้งออกกันอีกทีนึงอยู่แล้ว ตอนนี้ฉีดแค่ให้กระดาษทิชชู่ชุ่มน้ำไว้ก่อน อพอมั่นใจว่ามันเปียกทั่วแล้วนะครับ แล้วก็ รินน้ำออกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำส่วนเกิน ถ้าน้ำมันมีมากเกินไป มันก็จะอาจจะทำให้ เมล็ดเน่าได้นะครับ เราก็จะรินน้ำส่วนเกินออก ไม่ต้องเอามือไปกดไล่น้ำนะครับ แค่รินในส่วนเกินออกก็พอ แบบนี้นะครับ ไม่มีน้ำส่วนเกินแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เมล็ดที่ร้านจัดจำหน่ายเนี่ยแหละครับ โรยลงไป หนึ่งห่อมันเยอะนะครับ ผมจะใช้แค่ประมาณครึ่งห่อก็พอ โรยลงไปให้ทั่วนะครับ อ่ะผมใช้ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะเหลืออีกเป็นร้อยเมล็ดได้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเมล็ดมัน ติดกันเกินไปไหมนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆให้มันกระจายกันสักหน่อยหนึ่ง พอเดี๋ยวเวลามันงอกแล้วนะครับ เรามาคีบออกมันจะยาก เดี๋ยวรากมันจะพันกัน ใครมีเวลาจะ นั่งเรียงเมล็ดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ผมใช้วิธีแบบนี้แหละนะครับ สะดวกง่าย ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ฉีดน้ำซ้ำลงไปเลย กะให้ทั่วๆนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็รินน้ำส่วนเกินออกเหมือนเดิม ระวังเมล็ดไหลตามน้ำออกมานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ผมจะไม่ใช้กระดาษเช็ดชู่ปิดหน้า แล้วก็ฉีดน้ำซ้ำอีกที ผมไม่ทำแบบนั้นนะครับ ฝานะครับ ผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ผมจะไม่เพาะเหมือนกับเมล็ดสลัดนะครับ ที่จะเอาไปใส่ตู้เย็น ผมก็จะเอาเมล็ดมาวางไว้ใน โต๊ะคอมในบ้านตามปกตินะครับ แบบนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับตัวผักกาดหอมอิตาลีจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เหมือนเหมือนกับผักสลัดเหมือนกับแคลเหมือนกันนะครับ เมล็ดก็จะเริ่มงอกให้เห็น เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องให้ดูกันอีกทีหนึ่ง มาอัปเดตกันต่อนะครับ หลังจากที่เมื่อวานตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นผมได้เพาะเมล็ดผักกาดหอมอิตาลีให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนะครับ ของอีกหนึ่งวันก็โดยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเปิดฝากล่องให้ดูนะครับ ว่าผักกาดหอมอิตาลีนั้นงอกแล้วหรือยังนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมให้กล้องมัน โฟกัสภาพหน่อย อ่ะ นี่นะครับ สังเกตดีๆจะเห็นรากขาวๆของผักกาดหอมอิตาลีออกมาแล้วนะครับ แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครจะย้ายลงฟองน้ำเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อีกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่ากระดาษทิชชู่ของเราแห้งไปไหมนะครับ ถ้าแห้งเกินไปก็ฉีด น้ำนะครับ ลงไปสัก สามสี่ ทีก็พอไม่ต้องแฉะมากนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม เอาเก็บไว้ในบ้านในร่มตามปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงผมจะมาเปิดกล่องให้ดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอียงดูมีน้ำส่วนเกินไหมนะครับ ทำกับเหมือนตอนที่เราเพาะมันครั้งแรกเลย มันจะได้ไม่แฉะเกินไปนะครับ พอมีความชื้นได้พอประมาณเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะ ให้สนิทนะครับแล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในร่มเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวมาดูผักกาดหอมอิตาลีกันต่อนะครับจากเมื่อวานที่ผมเปิดกล่องให้ดูหลังผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ให้เห็นว่าเมล็ดมันงอกไปประมาณไหนตอนนี้นะครับก็ หกโมงสี่สิบสอง นะครับผ่านมาด้วยกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกทีว่ามันงอกจากเดิมจากเมื่อวานไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ วันนี้ถ่ายในบ้านนะครับไม่ได้ถ่ายข้างนอกพอดีข้างนอกฝนตกหนักนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายในบ้านแทนแสงอาจจะน้อยสักนิดนะครับถ้าคลิปวิดีโอมันไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ สังเกตนะครับในกล่องเราจะเห็นผักกาดหอมอิตาลีของเราเนี่ย เริ่มจะเห็นใบเลี้ยงชัดเจนแล้วนะครับแต่ใบมันยังไม่บานออกนะครับ รากก็เริ่มยาวแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆใครจะย้ายต้นกล้านะครับลงบนแผ่นฟองน้ำเย็นนี้เลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะย้ายพรุ่งนี้พร้อมกับเมล็ดแคล ที่เพาะไว้คู่กันนะครับซึ่งจริงๆทำเป็นคลิปแยกไว้คลิปหนึ่งเหมือนกันในการเพาะเมล็ดแคลนะครับ เดี๋ยวจะย้ายพรุ่งนี้แล้วก็จะมาถ่ายให้ดูด้วยว่า ต้นมันโตจากเดิมจากนี้นะครับที่ถ่ายให้ดูตอนนี้ ไปมากน้อยขนาดไหน สำหรับใครที่เพาะด้วยวิธีนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องต้นกล้ามันจะยืดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปย้ายลงบนแผ่นฟองน้ำซึ่งเราสามารถปักให้ลึกได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากทำงานง่ายๆย้ายตอนนี้เลยก็จะสะดวกกว่าเพราะว่ารากมันยังไม่ยาวมากแล้วก็ต้นมันยังไม่สูงมากนะครับถ้าปล่อยไว้พรุ่งนี้ต้นมันอาจจะยืดกว่าเดิมจากนี้สักนิดนะครับ ซึ่งการย้ายก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอาจจะทำให้ต้นขาดหรือรากขาดได้นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเช็คดูว่าแผ่น กระดาษทิชชู่เนี่ยมันแห้งไหมถ้ามันแห้งแล้วก็ ฉีดน้ำซ้ำลงไปนะครับ ไม่ต้องแฉะเหมือนเดิมครับเอาแค่เปียกพอประมาณนะครับ สักครู่นะครับผมทำงานไม่ถนัด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนย้ายลงบนแผ่นฟองน้ำ เดี๋ยวเรามาดูผักกาดหอมอิตาลีกันต่อนะครับจากตอนแรกที่ผมเปิดกล่องให้ดูตอนครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับว่าเมล็ดมันงอกไปขนาดไหนแล้วตอนนี้นะครับก็สี่โมงหน่อยๆแล้ว หรือเกือบเกือบเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็ตีซะสามวันนะครับจากตอนแรกที่ผมพูดไว้ว่าตอนเช้าจะมาย้ายต้นกล้าให้ดูแต่ว่าติดธุระนะครับก็เลยมาย้ายในช่วงเย็นแทน นะครับเดี๋ยวผมมาเปิดกล่องให้ดูก่อนว่าเกือบเกือบเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือเกือบสามวันเนี่ย เมล็ดมันงอกไปขนาดไหนนะครับ ก็สังเกตในคลิปนะครับ ต้นจะค่อนข้างสูงนะครับ รากยาว แล้วก็ใบเลี้ยงเนี่ยออกชัดเจนแล้วนะครับ แต่ก็ย้ายได้ไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่ยืด เดี๋ยวเราปักต้นกล้าลงบนแผ่นฟองน้ำให้ลึกๆเอานะครับ คราวนี้ในการย้ายต้นกล้าก็ขั้นตอนเหมือนกับการที่เราเพาะเมล็ดสลัดเคลือบทั่วไปเลย ก็เตรียมฟองน้ำนะครับ จุ่มน้ำกดไล่อากาศให้ฟองน้ำชุ่มน้ำนะครับ อย่าให้ผิวหน้าฟองน้ำแห้ง มีด่างขาวจากอากาศนะครับ แล้วก็กดดูนะครับว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาไหม ถ้าน้ำท่วมขึ้นมาน้ำเยอะไปให้ ถ่ายน้ำออกบ้างนะครับ แล้วก็กด ในส่วนของน้ำที่มันไหลออกจากฟองน้ำไปแล้วเป็นอากาศนะครับ ก็กดให้น้ำมันชุ่มขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม ระดับน้ำนะครับ ก็ให้ต่ำกว่าขอบผิวหน้าฟองน้ำลงไปสัก สามถึงห้า มิลประมาณครึ่งเซนนะครับ ประมาณนี้ ในการเตรียมนะครับ เพื่อที่จะเอาต้นกล้าลงบนแผ่นฟองน้ำ แล้วก็มาดูนะครับ ว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยมัน แห้งหรือเปล่า ถ้ามันแห้งนะครับ มันจะดึงต้นกล้าออกยากอาจจะทำให้รากขาดต้นขาดได้ เราก็ใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดน้ำเข้าไปให้ชุ่มอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงย้ายมันลง แบบนี้นะครับ มันจะฉีดลงไปให้ชุ่มเลยเพื่อให้กระดาษทิชชู่มันเปื่อยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆคีบขึ้นมาให้ดูสักต้นหนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า รากค่อนข้างยาวนะครับ ตอนที่เราย้ายต้นกล้านะครับ ของผักกาดหอมอิตาลีก็ให้ระวังสักนิดนึงนะครับ ระวัง อตอนที่เราดึงขึ้นมาเนี่ย ระวังรากขาดต้นขาด แล้วก็ตอนยัดลงไปเนี่ย ก็ระวังรากเขาเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมยัดให้ดู ผมจะยัดลงไปโดยที่ให้ใบเลี้ยงเนี่ยแทบจะชิดผิวหน้าฟองน้ำเลยนะครับ ก็คือยัดลึกลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ย้ายสักสี่ต้นห้าต้น แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปใกล้ๆให้ดูนะครับ ค่อยดึงนะครับ มันขาดง่ายมากผักกาดหอมอิตาลี รากมันค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมาโคใกล้ๆให้ดูนะครับ ผมก็จะกดลึกลงไปประมาณนี้นะครับ ให้ใบเลี้ยงมันชิดผิวหน้าฟองน้ำเลยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดฟองน้ำให้ดู ฟองน้ำนะครับ ถ้าน้ำท่วมไปเนี่ย ถ้ากดลงไปนิดนึงนะครับ น้ำมันจะเอ่อขึ้นมาเลย ต้องกดลงไปแล้วไม่มีน้ำเอ่อขึ้นมานะครับ แบบนี้ถึงจะพอดี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายโดยรวมตอนที่ย้ายต้นกล้าให้ดู ตอนนี้ผมก็ย้ายผักกาดหอมอิตาลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มหนึ่งแผ่นฟองน้ำหรือเก้าสิบหกต้นนะครับ อาจจะสังเกตนะครับว่าผมจะกด ต้นผักกาดหอมอิตาลีเนี่ย ลงไปลึกเพื่อให้ใบเลี้ยงชิดกับผิวหน้าฟองน้ำเลย นะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูในกล่องนะครับ ในกล่องก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ แต่ผมจะยังไม่เอาลงแผ่นฟองน้ำแผ่นใหม่ ผมจะเก็บไว้สแปร์สำหรับต้นกล้าที่เอาลงบนแผ่นฟองน้ำแล้วเกิดตายนะครับ เกิด ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์พวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาในกล่องเนี่ยแหละ เข้ามาใส่แทนนะครับ โดยในกล่องเนี่ยเราก็จะฉีดฟอกกี้นะครับลงไปเพื่อให้เขาได้น้ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปิดฝา แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปไว้ในที่มืดแล้วนะครับ ให้เอาไว้ใต้ชายคาที่มีแสงเข้าได้รอบด้านนะครับ แบบนี้ มีแสงสว่างนะครับเข้าได้แต่ไม่ใช่เอาไปไว้กลางแดดนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้มันยืดนะครับ ส่วน ในกระบะพลาสติกนะครับที่เราย้ายเสร็จแล้วก็ ให้เอาออกแดดอ่อนๆช่วงเช้าจากสักหกโมงไปหาสักเก้าโมงนะครับแล้วก็เก็บเข้าร่มใต้ชายคาที่มีแสงสว่างเข้ารอบด้านได้เหมือนกันนะครับ ตอนเย็นก็ประมาณสัก สี่โมงเย็นหรือสี่โมงครึ่งไปแล้วนะครับให้เอาออกแดดอ่อนๆช่วงเย็นอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเลี้ยงน้ำเปล่าแบบนี้ไปสักสองวันนะครับหรือเอ่อไปสัก สี่ถึงห้า วันก็ได้แล้วก็ค่อยๆเริ่มให้ปุ๋ยอ่อนๆนะครับ ก็อาจจะให้อยู่ประมาณสัก แปดร้อย ยู เอส ซี เอ็ม หรือประมาณสักสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็การดูแลก็เหมือนกับสลัดเลยนะครับให้แสงสว่างเพียงพอนะครับเช้าเย็นหลังจากนั้นเจ็ดวันนะครับก็จะเริ่มเอาออกแดดเต็มที่และอาจจะให้ชั่วโมงที่นานกว่า จากตอนแรกนะครับที่หกโมงมาหาสักเก้าโมงก็อาจจะเป็นสักหกโมงมาหาสักสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็ใช้สแลนพรางแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้เอามาเข้าร่มเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถึงตอนนั้นผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูเบื้องต้นนะครับในการเพาะเมล็ดแล้วก็การย้ายต้นกล้าลงบนแผ่นฟองน้ำมาดูต้นกล้าผักกาดหอมอิตาลีกันต่อนะครับจากเมื่อวานนะครับที่ผมเอาลง บนแผ่นฟองน้ำแล้วนะครับตอนนี้ก็เกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับหรือต้นกล้าที่เรานับจากวันเพาะเมล็ดเนี่ยผักกาดหอมอิตาลีเนี่ยจะได้สี่วันเต็มแล้วนะครับ สังเกตนะครับน้ำแห้งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องเติมน้ำเปล่าน้ำเปล่าผมก็ยังไม่ได้ปรับ พี เอช นะครับยังไม่ได้ให้ปุ๋ยแต่ว่าเมื่อเช้าเอาออกแดดอ่อนๆช่วงเช้านะครับไม่เกินเก้าโมงแล้วก็เอาเก็บเข้าร่มที่แสงสว่างเข้าได้รอบด้านนะครับคือคือเก็บใต้ชายคาได้แต่ว่าจะต้องมีแสงสว่างเข้าได้รอบด้านนะครับ แล้วก็ ตอนเย็นสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยช่วงสี่โมงเย็น หรือสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยก็เอาออกแดดเย็นอ่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นกล้านะครับจากเมื่อวานที่ผมปักต้นกล้าลงจนใบเลี้ยงเนี่ยชิดกับผิวหน้าฟองน้ำด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะ สูงหนี ผิวหน้าฟองน้ำขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใบเลี้ยงสองใบเนี่ยกางให้เห็นชัดเจนเกือบทั้งหมดแล้ว ยังไม่มีต้นยุบต้นตายให้เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเติมน้ำเปล่านะครับยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเดี๋ยวอีกสักสองวันนะครับผมถึงจะเริ่มให้ปุ๋ยอ่อนๆการเติมน้ำก็ไม่ต้องเติมเยอะไม่ต้องเติมจนท่วมผิวหน้าฟองน้ำนะครับเพราะว่าถ้ามันท่วมหรือมันแฉะ ขึ้นมาบนผิวหน้าฟองน้ำเนี่ยแล้วเอาไปตาก แดดอ่อนๆช่วงเช้าหรือลืมเก็บนะครับมันจะตายนึ่งได้ต้นกล้านะครับหรือโคนต้นอาจจะยุบได้ ก็แนะนำเป็นเอาออกแดดอ่อนๆตั้งแต่หกโมงเช้าไปหาสักเก้าโมงหลังเก้าโมงก็เก็บเข้าใต้ชายคาที่แสงสว่างเข้าได้นะครับรอบด้านแล้วก็เย็นค่อยเอาออกใหม่อีกทีนึง คลิปน่าจะกินเวลาหลายนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมา ต่อให้ดู อี พี ที่สองนะครับ อีกทีนึงอ่าเดี๋ยวผมก่อน จะนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นกล้า ที่อยู่ใน กระบะพลาสติก ที่เราได้เพาะ ใส่กระดาษทิชชู่ไว้นะครับ สี่วัน ก็ยังไม่ถึงกับยืดนะครับเพราะว่าผมเอาออกแสงสว่างไว้แต่เอาไว้ใต้ชายคาอยู่ ก็ยังสามารถเอาคัดลงฟองน้ำได้อีกนะครับถ้าบนแผ่นเนี่ยเกิดยุบเกิดตายก็จะเอาเนี้ยย้ายลงครับแต่อีกวันสองวันถ้าบนแผ่นฟองน้ำไม่มีตายผมก็จะย้ายลงบนแผ่นฟองน้ำอีกแผ่นหนึ่งนะครับ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปตามต่อกัน อี พี ที่สองนะครับสวัสดีครับ